นี่ หมูหวานของเขา นี่ใส่ลงไปเลยครับ โอ้โห น่ากินถ้าอย่างนั้นนะ ดูสิครับ
นะคะลุงโจไปสองหรือยัง
โอ้โห
นะคะหนูถามจริงลุงลุงโจอย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะกดไลค์ สวัสดีค่ะ
เดือดยัง เทใส่เทไข่เลย
วางตรงไหน
วางอ่ะอีกมือนึงกะ ไม่เนี่ยตรงตรงนู้นก็มีให้วางแล้วเออ นี่เทเสร็จน้ำมันโดนหน้านะ
ไม่เอาฮะ
อ้าวเทที่ เร็วเทลงไป เทตรงกลางกะ เออตามมีตามเกิดแล้วทำไมน้ำมันไว้ไหนอ่ะ แล้วจะหนีไปไหนเอ้า
กลัว
ไม่กลัวแล้วรีบกลับมาเดี๋ยวมันไหม้นะ
ไม่เอาว่าจะจับ
โอ้ไม่เอาแล้วนะโหเพื่อนๆก็ดูรอดูอยู่นั่นน่ะไหม้แล้วเร็วๆ ขึ้นไปกลับ
ทำไมกลัวมันจะระวัง
เอาตะหลิวมาเอาตะหลิวไม้มาที่ เออขึ้นไปกลับ
อ้าวอยากเกี่ยว
กลับไปกลับมา
ไม่มีความใจเหรอ
อืมถอยถอยถอยอย่ามอง อืม ขึ้นมาที่ เบาให้ อืม คนดิคนดิ
โอ้ ว้ายมีอะไรบ้างกันมาตรงนี้ตรงนู้น
อืม
ขอปิดขอปิด
ไม่ปิดไม่ปิด อันนี้คืออะไร การป้องกัน อืม อืม โอ้มันจะได้ไหมเนี่ยจะได้เรื่องไหมเนี่ย อ๋อตักออก ไข่เสร็จไปแล้วใช่ไหม
ไปผักเลี้ยว
อืมหมู พอไหมนี่
พอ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 แล้ว
อืม อ่าค่อยๆผัด
อ่ะ
มันไม่เด้งขนาดนั้นหรอก มันจะเร่งแก๊สให้เร่งเอ้า
ไม่เร่ง ไม่เร่งก็บอกว่าไม่เร่ง
มันก็ไม่ติดสักทีนะครับ
นะ
นี่ทำไม่กลับ แล้วนี้เอานี้ใส่ด้วย เนี่ย
ไป
อ้าวไปกลับมา
เบาหน่อย
อืม อ่าลุย นี่ไม่ใช่เขี่ยนี่เขี่ยแค่กดลงนี่แป้นๆนี้เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ยนี่มันยังสุกอยู่ไหมเราต้องเอาให้มันเป็นสีขาวแบบนี้ เนี่ยอันไหนที่ยังไม่ก็ค่อยเขี่ย ลองทำ อืม มันจะมีอะไรยากอ่ะเออนั่นแหละ งั้นก็เมนูอื่นก็ไม่ต้องทำกันสักอย่าง อันนี้ไข่ ไข่อะไรนะชื่อเมนูอ่ะ
ไข่
ไข่ดาวอะไรนะ
ไข่ดาวซันจิโร่
หมูหวานอะไร
เมซิโก
โอเคไข่ดาวคันชิโร่หมูหวานเมซิโกะ
ไว้
อ่าไอ้ที่แดงๆนะไอ้ที่แดงๆนะค่อยๆกลับสิ ค่อยๆกลับ
เบามากเจ็บ กระเด็นใส่หนูอ่ะ
ทำกับข้าวก็อย่างเงี้ยกันนะล่ะ ไม่ใช่นั่งผัดโคเชนะ นี่ จะน้ำมาให้ เออ
น้ำใส่ใส่ด้วยนะโปเกมอนอะไร
ค่อยๆคนไป ไม่ต้องพี อ่ะ อืม นี่เลย
ไม่เหมือนอะไรเลย
เดี๋ยวคนมากมันกระชอกโดนนิ้ว อ้าว ซอสสีนั่นเลยซอสดำๆใส่เลยเพราะพ่อปรุงไว้แล้ว
ระวังตรงนี้ใช่ไหม
ครับ ใส่ลงไปเลย อืมให้หมดเลย ตามขอบๆไปสิ เอองั้นก็ได้เอาวางไว้ที่เดิม นั่นแหละคนให้ทุกอย่างให้เข้ากัน อืม
ปกติพ่อจะใส่น้ำไหมพ่อใส่ตอน
ไม่ใส่ไม่ใส่ แต่ของเธอมัน มันจะอะไรมันจะกระเด็นไม่ใช่เหรอ อ้าวคนให้ทั่วแล้วก็เอาฝาปิด คนให้ทั่วให้มันกระจายให้มันกระจายให้มันกระจายกระจายให้มันโดนน้ำเยอะๆอ่ะ แล้วก็เอาฝาปิด อืม โอเค ทิ้งไว้สัก ห้าวินาที
ห้า สิบห้า
อย่าไปใกล้มากเลยระเบิดใส่หน้านะ เต้นรอเลย อืม อ่ะพอเปิด
ไว้
เปิดสิ
มันติดมันตรงนี้มันมีตรงนี้อยู่
อืมอ้าวคน คนคนไม่เป็นไรหรอก ที่ละก็พองนะกะ เออ
วะ
ลองชิมดูสิ
ไม่อยากชิม
ชิมหน่อยดิเอามือจุ่มลงไปเลยที่ร้อนๆน่ะ ได้ไหม อ่ะรอให้มันเย็นก่อนแล้วก็แตะเออ ไม่มีพอดีเออใช้นิ้วแตะ เป็นไง ไม่ได้กินไม่ได้รับรู้รสชาติหรอกใช่ไหม โอเคไหมยังคนอีกหน่อยนึง คนอีกหน่อยนึงไหม โอเค ปิด มา เทเลย เดี๋ยวเราจะเทใส่ นี่เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ เนี่ยปลั๊กเปิดอะไรก็ไม่ต้องใช้นี่ อ้าวมาเดี๋ยวพ่อเทเอง ถอดปลั๊กก่อนนี่ เห็นไหมเพื่อนๆนี่ หมูหวานของเขา นี่ใส่ลงไปเลยครับ อือ น่ากินถ้าอย่างนั้นนะ ดูสิครับ
นะคะลุงโจไปสองหรือยัง
โอ้โห
นะคะหนูถามจริงลุงลุงโจ